มีชีวิตมาจนถึงวันนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าเราเป็นผู้ที่โชคดีคนหนึ่งเพราะว่าในช่วงปีใหม่แต่ละครั้งก็จะมีบุคคลที่ห่างหายไปหลายคนเราจะรู้ว่าบางคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ไม่ถึงวันนี้หรอกลมหายตายจากไปบ้างแล้วก็สูญหายไปไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน เราจะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยมีชีวิตที่แตกต่างกันแม้ว่าจะมามีชีวิตอยู่วันนี้ก็ตามบางทีจิตใจก็เศร้าหมองไม่มีความสดชื่นบางคนก็เปลี่ยนแปลงไปเห็นว่าชีวิตเก่าๆเนี่ยชีวิตที่ลาสมัยแล้วเราควรจะเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ปรับปรุงจิตใจใหม่มีการพัฒนาจิตให้สูงขึ้นกว่าเดิม เนีย่ยถือว่าเราเนี่ก็โชคดีนะที่ได้มามีชีวิตอยู่จนกระทั่งเวลานี้และยิ่งได้เป็นเวลาในช่วงที่ฟังธรรมะได้พบกับพุทธศาสนามีธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ได้ฟังอยู่ทุกวันเนี่ยก็ถือว่าโชคดีแต่ว่าเรามากาักจะคิดว่าการฟังธรรมเนี่ยต้องฟังจากบุคคลนู้นบุคคลนี้ อย่าไปคิดอย่างนั้นธรรมะเนี่ยจากใครก็ได้ที่พูดแล้วเป็นธรรมะอย่าคิดว่าจะต้องเป็นบุคคลที่มีความรู้คนที่บางทีคนไม่มีความรู้เลยแต่บางทีเขาก็พูดเป็นธรรมะอย่าไปติดในตัวบุคคลสรุปเลยว่าอย่าไปติดในตัวบุคคลจะเป็นพระจะเป็นโยมเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นเด็กเป็นคนพิการฟังได้ทางนั้นถ้าพูดแล้วเป็นธรรมะเป็นประโยชน์นะพระพุทธองค์ท่านบอกว่าการฟังธรรมเนี่ยเป็นมงคล ถ้าไม่ได้บอกว่าฟังธรรมจากใครการฟังธรรมถือว่าเป็นมงคลเอย่างใน,นช่วงเช้าๆก่อนจะไปทํางานเราก็ได้ฟังธรรมเป็นประโยชน์เพื่อยกระดับจิตใจเราให้สูงขึ้นเพราะธรรมะเนี่ยสอนเพื่อจิตใจเราเนี่ยดีทนะครับดีในขั้นต้นๆก็คือให้ละความชั่วขั้นต่อมาคือให้ทําความดีการฟังธรรมเนี่ยก็คือเป็นการทําความดีละฟังสิ่งที่ดีๆการ ละความช่วยเนี่ยก็ดีขั้นต้นการทําความดีก็ดีขึ้นอีกขั้นหนึ่งขั้นสูงสุดก็คือดีในขั้นที่สามการทําจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสอันนี้เป็นหลักทำคําสอนในทางพุทธศาสนาเราโชคดีละเราจะเห็นว่าธรรมะเนี่ยที่เราพูดกันทุกวันเนี่ยก็ส่วนมากจะเน้นเรื่องการมีสติเพราะสติเนี่ยถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของความดีทั้งหลาย จุดศูนย์รวมแห่งความดีทั้งหลายถ้าขาดสติได้อย่างเดียวเนี่ยบาปอากุศลความชั่วต่างๆก็จะเข้าสิงสู่จิตใจเราทันทีเลยแต่ถ้ามีสติสตินี่มันพาจิตพาใจให้มันตื่นตื่นจากความหลับไหลตื่นจากความโง่หลงงมงายตื่นจากความคิดความคิดที่เป็นบาปอากุศลเนี่ยเขาก็จะหายไปแม้ความคิดที่เป็นกุศลแต่คิดแล้ว เกิดความยึดมั่นถือมั่นเพียงมีสติเท่านั้นนะสติจะช่วยกันกรองช่วยขจัดความไม่รู้ต่างๆเนี่ยให้หายไปจากจิตใจจิตก็เป็นจิดที่บริสุทธิ์ผ่องใสติดที่บริสุทธิ์ผ่องใสเนี่ยไปทําอะไรก็เป็นประโยชน์ก็จะสําเร็จแต่ภายใต้จากการมีสติดูแลรักษาจิตแม้แต่การกินนะการกินเนี่ยถ้ากินแบบขาดสติเราก็เห็นไหม กินแบบขาสติมีการฉลองในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาขาสติกินกันไปเฮฮาพูดคุยอันนี้เป็นภาวะที่ไม่มีสติแล้วนะกินกันไปคุยกันไปว้า oh, วละยกเรื่องโน้นมาพูดคนนี้ยกเรื่องเมืมาพูดต่างคนต่างพูดบรรยากาศในการกินก็เลยเป็นบรรยากาศความหลงแล้วก็การกินอย่างขาสตินี่ก็ต้องกินแบบต้องเลือกต้องอร่อย ต้องบรรยากาศอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายของการกินเลยและดูเถอะพอกินเสร็จแล้วเก้าอี้ต่างๆโต๊ะต่างๆถ้วยชามวางละเกะกะไม่เป็นระเบียบนี่คือการกินอย่างกาบสติไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ถ้ากินอย่างมีสติจะไม่คุยกันมากจะมีสติรู้อยู่กับการกินการกินก็เป็นระเบียบเรียบร้อย การพูดคุยกันน้อยมากอร่อยนะพูดถึงกินยามีสติก็อร่อยเหมือนกันแต่เป็นอร่อยที่ลึกซึ้งสามารถรับรสชาติของอาหารไนดะ้ถ้าขาดสติโมแต่คุยกันโมแต่ดูทีวีเราไม่รู้รสชาติของอาหารหรอกมันก็จะอร่อยกับการดูกับการฟังแต่ไม่ได้อร่อยกับลิ้นที่ได้กระทบกับรสอาหารแลนโอชะที่มีราคาแพง ถ้ากินอย่างมีสติเนี่ยก็จะรู้รสชาติของอาหารอร่อยลึกซึ้งและก็ไม่ติดนะสติจะช่วยการกลางว่าเนี่ยติดไม่ได้แม้แต่รสชาติของอาหารเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่ยึดติดไม่หลงมัวเมาในการกินกินเพื่อให้อิ่มกินอย่างมีสติเนี่ยกินเพื่อให้อิ่มไม่ได้กินเพื่ออร่อยกินเพื่อให้อิ่มแต่มันก็มีความอร่อยอยู่ด้วยก็ช่วยไม่ได้แต่ผลสุดท้ายก็คือความอิ่ม เป็นการสิ้นสุดของการกินเท่านั้นะแล้วดูเถอะพอกินเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างจะเรียบร้อยโต๊ะเก้าอี้จานช้อนผ้าเช็ดมือผ้าเช็ดปากวางเป็นระเบียบบางท่านนี่ถึงขนาดที่ว่าเอาผ้าหรือกระดาษเนี่ยถูจานให้สะอาดยังไม่ทันได้ล้างนะเนี่ยกินอย่างมีสติทุกอย่างจะเรียบร้อยได้ปัญญาไม่ได้กินด้วยความรุ่มหลงมัวเมาแม้แต่การนอนถ้านอนอย่างขาดสตินี่ก็ต้องเลือก ต้องที่นู้นที่นี้ต้องบรรยากาศอย่างนั้นอย่างนี้ต้องที่นอนนุ่มๆสูงใหญ่จิ่จะนอนสบายอันนี้ไม่ได้นอนด้วยสตินะมางทีอาจจะนอนด้วยตัณหาด้วยความอยากแต่ถ้าเรานอนด้วยสติก็นอนเพื่อเป็นการพักผ่อนพักผ่อนร่างกายที่ทํางานมาเหนื่อยแล้วต้องการความพักผ่อนการนอนที่แท้จริงเนี่ยเพียงแค่ใช้บริเวณแค่หลังแตะพื้นแตะกระดานมีที่นอนนุ่มๆสักหน่อยก็พออยู่ได้แนละ้ว ก็หลับเหมือนกันถ้านอนอย่างขาดสติเนี่ยบางทีไม่หลับนะใจฟุ้งซ่านไปในเรื่องราวต่างๆวันนี้เราทําอะไรมาบ้างเราก็จะเอามาเก็บเอามาคิดเรื่องเก่าๆเก็บเอามาคิดเรื่องใหม่ๆที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เอามาคิดปรุงแต่งไม่ได้อยู่อาการนอนเพราะขาดสติก็นอนไม่หลับแม่หลับไปก็ฝันร้ายตื่นมามีอาการคอแห้งปวดต้นคอเคยไหมคอแห้งปวดต้นคอเนี่ยมีอาการเหนื่อย ทั้งที่หลับไปแล้วตื่นมาเหมือนอย่างเราไม่ได้หลับเลยเมื่อเราทํางานทําอะไรอยู่เนี่ยพอนอนอย่างขาดสติมันก็จะคิดุงง่านอย่างเนี้แต่ถ้ามีสติกับการนอนเนี่ยสติจะช่วยรักษาจิตให้เป็นปกติแล้วก็หลับไปด้วยใจที่เป็นปกติหลับลึกแม้กระทั่งหลับในช่วงสั้นๆแต่ก็เหมือนหลับยาวนานตื่นขึ้นมาก็สดชื่นสดชื่นมีจิตใจที่เป็นปกติสดชื่นสดใสพร้อมที่จะทำงานต่อ นอนอย่างมีสติกับนอนแบบขาดสตินี่ต่างกันนะแม้กระทั่งการเสพกามเสพการ,การหมายถึงการแสดงความยินดีทางตาสิ่งที่มากระทบทางตาดูรูปส,สวยๆพอใจเนี่ยเป็นการเสพกามในทางตาเสียงที่ไพเราะที่มาทางหูกลิ่นหอมๆที่มากระทบจมูกรสชาติของอาหารที่มากระทบลิ้นการสัมผัสเย็นร้อนอ่อ,อนแข็งนุ่มนวล มากระทบกายอันนี้ว่าเป็นการเสพกามทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นการเสพกาม,มาุณทั้งห้าธรรมดานะเราต้องพบกับสิ่งเหล่านี้เราไม่ไปฏิเสธแต่ถ้าคนขาดสติเนี่ยจมกมุ่นมัวเมาอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเกิดการยึดติดเป็นปัญหาต้องทําตามต้องตกเป็นทาสของปัญหาคือการมาุณอารมณ์ อย่างขาดสติแต่ถ้ามีสติเนี่ยแม้แต่จะดูรูปสวยก็มีสติรู้อยู่ฟังเสียงไพเราะฟังเพลงฟังคำพูดที่พราะอ,อันหวานก็มีสติรู้เท่าทันไม่หลงมัวเมาการดมกลิ่นหอมๆการทานอาหารที่มีรสอร่อยการสัมบัสที่นุ่มหนวนเซียรซ่าทางร่างกายถ้าทำอย่างมีสติเนี่ยมันจะไม่ลุ่มหลงมัวเมานะจะรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เรากําลังรู้อะไรอยู่ความอร่อ,รอยอร่อยความสุขสงานก็เหมือนกันแต่ว่าไม่ลุ่มหลงมัวเมาไปในสิ่งที่มากระทบไม่ยึดติดแลวต่อไปเราก็จะเห็นจะเกิดปัญญาเห็นว่าอ๋อรูปเสียงกลิ่นรสมันก็ไม่เที่ยงมันมีการเปลี่ยนแปลงนะเราไม่สามารถจะควบคุมบังคับบัญชามันได้มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปแม้แต่จะเสพกามก็เกิดปัญญาไนดะ้ถ้ามีสติไม่แต่ความกลัวเนี่ยคนเราก็ต้องกลัวนะ กลัวอะไรกันไม่รู้กลัวในสิ่งที่เราไม่ควรกลัวกลัวไปหาหมอก็กลัวว่าจะเจอโรคภัยแค่เจ็บกลัวการทําความดีกลัวความจริงอันนี้คือเกินที่ขาดสติแต่คนมีสติเนี่ยจะไม่กลัวจะกลัวในระดับสูงกว่านั้นกลัวแล้วเกิดปัญญาคือกลัวการเกิดราะเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องทุกข์ต้องเป็นไปตามกรรมพพุทธองค์บอกว่าการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์รำไปถ้าคนมีสติเนี่ยจะกลัวการเกิด จะเจริญสติเป็นไปเพื่อความไม่เกิดสิ่งอะไรมากระทบกายเคลื่อนไหวก็รู้ไม่ได้เข้าอยู่ในกายเคลื่อนไหวแต่รู้อยู่จิตที่มันคิดมันนึกมันปรุงมันแตง่งก็มีสติรู้อยู่สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นไม่เข้าไปยึดติดในอารมณ์นั้นมันก็ไม่เกิดนะครับที่เจริญสตินะช,ช่วยได้นะเพราะนั้นการกินก็ดีการนอนก็ดีการเสพการก็ดีการกลัวภัยก็ดีคนขาดสติ ก็ทำตามสันทัตยานแต่ถ้าคนมีสติเนี่ยจะยกระดับจิตใจให้อยู่เหนือสันทัตยานเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นเราก็มาพูดคุยกันเตือนจิตสกิดใจไม่ได้มาสอนแต่มาแบ่งปันให้ญาติธรรมเนี่ยดำไปพิจารณาเพื่อว่าปีใหม่เนี่ยพอสอใหม่เนี่ยเราควรจะยกระดับจิตใจของเราให้พ้นจากห่วงน้ำคือกี่เดือและกองทุกข์แล้วก็สัทญทัตยาน ที่เราเคยมีมาเนี่ยยกติตให้สูงให้มีปัญญารู้เท่าทันในสัญชาตญาณของเราทั้งหมดบางทีชีวิตเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงใหม่จากสิ่งที่เลวร้วายกลับกลายมาเป็นดีก็ได้โดยอาศัยสตินี่แหละเป็นผู้ที่ช่วยยกหลับจิตใจของเราให้สูงขึ้นไปนะวันนี้ก็ถือว่าเรามาพูดคุยกันมีบารสีบางอย่างก็มาแนะนําแบ่งปันกันไม่ได้มาสอนเพียงแต่ พูดคุยเตือนกิตสกิดใจให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้นำไปพิจารณา